ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผมทุกๆคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพ.ศ. สองห้าสามแปดนะครับผม เหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท จริงไหมนะครับผม จริงนะฮะแต่มันหายากนะครับผม ก็ลองหาดูก่อนนะฮะ เป็นแบบไหนอะไรยังไงครับ เหรียญที่มีราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทไม่ใช่เหรียญปกตินะครับผม เหรียญปกติก็ยังไม่มีราคาแพงนะฮะ ก็จะมีแบบ เนื้อกงเนื้อเกินบ้างแล้วปั๊มซ้อนบ้างแล้วก็อ่าพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเฉียงประมาณนี้นะฮะ เหรียญที่ปกติยังไม่มีราคาขนาดนั้นนะครับผม เหรียญที่นักสะสมเขาซื้อแพงๆแพงๆนี่ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหาก ใครมีก็แค่กระโปรงแค่กระปุกแล้วก็เจอก็พยายามลองหมุนดูนะฮะ ก็วันนี้ข้อมูลก็สั้นๆคร่าวๆนะครับผม พอดีผมมาอัดเสียงเอาทีหลังนะครับพอดีผมไม่ค่อยสบายนะครับผม ก็เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพ.ศ. สองห้าสามแปดนะฮะ ส่วนเหรียญปกติราคายังไม่ยังไม่ถึงนะครับผม ผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าแต่อย่างใดนะฮะ ส่วนหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ผมไม่ใช่พ่อค้ามารับซื้อเหรียญนะฮะ ส่วนช่อง YouTube ใหญ่ๆแล้วก็ร้านใหญ่ๆที่เขามีหน้าร้านบ้าง ทั้งช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาระดับประเทศอย่างเงี้ยเขารับซื้อกันจริงนะฮะ ก็ผมหลักๆผมก็เห็นอยู่ สี่ห้า ช่องนะฮะ ก็นอกนอกนั้นก็ตามเพจตามเฟซตามอะไรก็รับซื้อบ้างขายบ้าง คือมั่วซั่วไปหมดเลยครับผมจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะฮะประมาณนั้นนะครับผม แต่ ร้าน YouTube ใหญ่ๆช่องใหญ่ๆ คือเขารับซื้อนะครับเขามีหน้าร้านเขาคือเขาประกาศไว้เลยเขามีร้านแบบไหนอะไรยังไงครับ คือผมผมก็ศึกษาเหมือนกันนะฮะ เต็มเลยตอนนี้ฮะเกี่ยวกับเหรียญนะคนทำเกี่ยวกับเหรียญนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ บางคนถามว่าติดต่อได้ทางไหน ผมไม่เล่นไอดีผมไม่เล่นไลน์นะครับผม อ่าผมมีแต่ Facebook กับ YouTube นะครับผมก็ขึ้นพยายามผมก็ขึ้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับผมผมก็พยายามขึ้นให้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าทักมาหาผมอ่ะอ่าต้องบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับผม ถึงผมจะตอบกลับนะครับเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะมากนะครับผม คนส่งรูปมาหาผมเยอะมากนะฮะผมก็ตอบไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าบอกมามาจากบอกเป็น เอฟ ซี มาจาก YouTube อะไรอย่างนี้ผมก็จะได้ตอบเลยฮะประมาณนั้นนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับผม